สวัสดีครับพี่น้องชาววัว ในการประกอบธุรกิจใดๆนะครับ กำไรถือว่ามีความสำคัญสูงสุดนะครับถ้าไม่มีกำไรธุรกิจนั้นๆก็ไม่สามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนนะครับ ผมเลี้ยงวัวเชิงธุรกิจนะครับเลี้ยงวัวเป็นธุรกิจไม่ได้เลี้ยงวัวเป็นงานอดิเรกนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็ต้องมุ่งเน้นกำไรนะครับแล้วก็พยายามที่จะหากำไรจากการเลี้ยงวัวให้ได้นะครับ กำไรคือส่วนต่างระหว่าง รายได้กับต้นทุนนะครับ ยิ่งในช่วงเวลาปัจจุบันนี้นะครับราคาวัวเนี่ยถือว่าถูกมากนะครับ ราคาวัวการขายวัวก็คือรายได้ของเรานะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อที่จะให้เรามีกำไรและอยู่รอดได้นะครับหรืออย่างน้อยก็ให้ขาดทุนน้อยที่สุดนะครับก็คือเราก็ต้องบริหารต้นทุนของเราให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เนื่องจากผมไม่มีเวลาไม่มีแรงงานและก็ไม่มีที่ดินที่จะมาทำแปลงหญ้าทุ่งหญ้าปล่อยให้วัวได้เล็มนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็ต้องใช้ทุนสูงมากในการเลี้ยงวัวนะครับซึ่งทุนส่วนใหญ่ของผมก็จะเป็นค่าอาหารนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง มาตรการในการควบคุมต้นทุนโดยการบริหารสภาพร่างกายของวัวนะครับหรือว่า body condition เนี่ยให้สอดคล้องกับฤดูกาลและก็ทำเลที่ตั้งของฟาร์มเรานะครับ การประเมินสภาพร่างกายของวัวหรือว่าความอ้วนของวัวนะครับหรือว่าที่ฝรั่งเขาเรียกว่า body condition นี่นะครับเขามีการจัดเกรดออกเป็น9เกรดนะครับ9คะแนนนะครับ ซึ่งไล่ตั้งแต่1ถึง9นะครับ เกรด1ก็คือเป็นวัวที่ผอมมากๆนะครับแต่ยังมีชีวิตอยู่นะครับยังไม่ถึงขั้นเป็นวัวล้มนะครับ9ก็คือเป็นวัวที่ขุนอ้วนเต็มแล้วนะครับพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการแปรสภาพเป็นเนื้อแล้วนะครับ โดยในแต่ละคะแนนในแต่ละเกรดนี่นะครับ น้ำหนักห่างกันประมาณ30กิโลกรัมนะครับ เช่น วัวที่มี Body Condition Score 4 นะครับจะมีน้ำหนักน้อยกว่าวัวที่มี Body Condition Score 5 อยู่30กิโลกรัมนะครับ เป้าหมายในการบริหารจัดการสภาพร่างกายของวัวของผมนะครับก็คือ ให้วัวเนี่ยมีสภาพร่างกายอยู่ในเกณฑ์ เกรด4ถึง6นะครับคือผมไม่ได้ ต้องการให้วัวผมเนี่ยอ้วนมากๆอ้วนเหมือนวัวขุนวัวเนื้อนะครับเพราะว่าเราเลี้ยงวัวแม่พันธุ์นะครับ จากการที่ผมค้นคว้าหาข้อมูลมานะครับผมพบว่า วัวที่มี body score body condition score มากกว่า 6 นี่นะครับ ก็สวยน่าดูนะครับอ้วนสวยน่าดูเพียงแต่ว่าก็จะส่งผลให้อัตราการผสมติดยากนะครับ แล้วก็วัวที่มี body condition score ต่ำกว่า 4 ก็ผอมเกินไปนะครับทำให้ไม่กลับสัตว์ไม่สมบูรณ์พันธุ์นะครับ โดยวัวที่มี Body Condition Score 6 นี่นะครับถือว่าเป็นจุดที่ดีที่สุดนะครับสำหรับการเลี้ยงวัวแม่พันธุ์นะครับ แต่ว่าการที่เราเลี้ยงวัวในรอบปีนี่นะครับเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรักษา Body Condition Score ให้อยู่ที่เกรด 6 ตลอดเวลานะครับเพราะว่าต้นทุนก็สูงพอสมควรนะครับถ้าจะให้วัวเนี่ยอ้วนอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาพิจารณาว่า ตอนไหนเนี่ยวัวควรจะอ้วนตอนไหนเนี่ยวัวไม่ต้องอ้วนก็ได้นะครับคำว่าวัวไม่ต้องอ้วนของผมก็คือสามารถลด Body Condition Score ให้เหลือประมาณ 6 ได้นะประมาณ 4 ได้นะครับ โดยวัวที่เตรียมสำหรับการทำท้องนะครับ ไปจนถึงการตั้งท้องในระยะเริ่มต้นนะครับคือ 3 เดือนแรกเนี่ย ก็ควรจะมี Body Condition Score อยู่ที่ประมาณ 6 นะครับแล้วหลังจากผ่านไป 3-4 เดือนนะครับตั้งท้องได้ 3-4 เดือนแล้วเนี่ยก็ สามารถรักษา Body Condition Score ให้อยู่เรื่อยๆนะครับหรือลดลงได้เล็กน้อยอยู่ที่ประมาณ 5 นะครับไปจนถึงการคลอดเลยนะครับแต่ก็ไม่ควรจะต่ำกว่า 5 นะครับ และเมื่อคลอดแล้วนะครับแล้วก็แม่วัวเนี่ยต้องให้นมลูกนะครับแน่นอนว่าร่างกายแม่วัวก็จะซูบผอมลงเล็กน้อยนะครับ Body Condition ก็อาจจะตกลงเหลือ 4 ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับผมก็ไม่ซีเรียสนะครับ แต่ในส่วนที่เป็นวัววัยรุ่นนะครับที่กำลังสร้างโครงสร้างอยู่วัววัยรุ่นคืออายุยังไม่ถึง 2 ปีนะครับกำลังสร้างโครงสร้างอยู่ช่วงนี้เนี่ย Body Condition ก็จะอยู่ประมาณ 4 นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าเขาจะยังสร้างโครงสร้างสร้างกระดูกอยู่นะครับก็ยังไม่มีกล้ามเนื้ออะไรมากมายนะครับเวลาเราดูเราก็จะดูว่าเป็นวัวผอมนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็กำลังสร้างกระดูกอยู่ ก็เปรียบเสมือนวัยรุ่นนะครับอายุ 13-14 ที่เพิ่งจะเริ่มสูงเริ่มยืดนะครับกระดูกเริ่มยาวนะครับก็จะดูผอมเก้งก้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่เมื่อเขาสร้างโครงสร้างได้ดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับประมาณอายุ 2 ปีขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะเริ่มสร้างกล้ามเนื้อแล้วนะครับจะสร้างกระดูกน้อยลงแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อมากขึ้นก็จะทำให้วัวของเราเนี่ยมีเนื้อมีหนังมากขึ้นนะครับ จากข้อมูลที่ผมได้ศึกษาทั้งในและต่างประเทศนะครับผมได้นำมาสรุปเป็นข้อมูลรวมเป็นกฎในการ ความต้องการปริมาณโปรตีนนะครับของวัวเนี่ยเอาไว้ดังนี้นะครับ วัวต้องการโปรตีน 1 กรัมต่อน้ำหนักตัววัว 1 กิโลกรัมนะครับเพื่อรักษาสภาพร่างกายนะครับ แล้วก็วัวเนี่ยต้องการโปรตีนไม่น้อยกว่าวันละ 2 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักตัววัว 1 กิโลกรัมเพื่อให้ร่างกายอุดมสมบูรณ์นะครับมีการเจริญพันธุ์นะครับ ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้อย่างดีภูมิคุ้มกันแข็งแรงนะครับไม่เป็นโรคง่ายนะครับ แล้วก็ วัวเนี่ยต้องการโปรตีนอย่างน้อย 3 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมเพื่อปรับปรุงสภาพร่างกายนะครับให้ได้ 1 กิโลกรัมต่อวันนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการที่จะขุนวัวนะครับ ให้ได้น้ำหนักตัวเนี่ยอย่างน้อย 1 กิโลกรัมต่อวันเนี่ยเราจะต้อง ให้วัวได้รับโปรตีนอย่างน้อย 3 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมนะครับ อย่างเช่น ถ้าวัวเราน้ำหนัก 300 กิโลกรัมนะครับ เราจะต้องให้วัวของเราได้รับโปรตีนไม่น้อยกว่า 900 กรัมต่อวันนะครับ ต้นทุนของโปรตีนนี่นะครับที่ผมทำได้นะครับน้อยต่ำที่สุดในตอนนี้ก็คือ 1 กรัมต่อ 5 สตางค์นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าผมจะต้อง ขุนวัวนี่นะครับ ให้ได้น้ำหนัก 1 กิโลกรัมต่อวันเนี่ยผมจะต้องใช้ต้นทุนเนี่ยไม่น้อยกว่า 45 บาทต่อตัวต่อวันนะครับ ซึ่งถือเป็นต้นทุนที่สูงมากนะครับ จากการทดลองมาตรการต่างๆในรอบ 3 ปีที่ผ่านมานะครับ ผมพบว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมในการขุนวัวให้อ้วนในการปรับปรุง body condition ให้วัวเนี่ยนะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีต้นทุนต่ำที่สุดก็คือช่วงปล่อยทุ่งนี่แหละครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วง 3 เดือนแรกนะครับ ก็คือตั้งแต่เดือนธันวาคมไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยดินก็ ยังมีความชื้นอยู่นะครับหญ้าก็มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ รวมถึงมีลูกข้าวเกิดใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยวัวเนี่ยก็จะได้กินหญ้าอย่างเต็มที่นะครับ แล้วเราก็จะช่วยประหยัดอาหารได้นะครับ ก็คือเราก็ควบคู่กันกับการปล่อยทุ่งนะครับ วัวก็ไปหาเล็มหญ้าตามทุ่งมานะครับกลับเข้าคอกมาตอนเย็นเราก็จะให้กินอาหารเสริมนะครับ มันจะช่วยให้วัวเนี่ยอ้วนเร็วมากนะครับ แล้วก็ต้นทุนก็ต่ำนะครับ เป้าหมายของผมนะครับก็คือเดือนธันวาคมถึงมกราคมนี่นะครับ ผมก็จะเน้นปรับปรุง body condition วัวนะครับยกระดับ body score ให้ถึง 6 นะครับ แล้วก็ ช่วงนี้เนี่ยนะครับวัวก็จะเริ่มเป็นสัดนะครับ แล้วก็ จะได้ผสมประมาณเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมไปถึงเมษายนนะครับ แล้ววัวที่ได้รับการผสมช่วงนี้นะครับ เขาก็จะมาคลอดในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายน ธันวาคม มกราคมในปีในฤดูกาลถัดไปนะครับ ซึ่งมันก็จะครบลูปพอดีนะครับ เพราะว่าเมื่อวัวคลอดแล้วได้ปล่อยทุ่งนะครับ แม่วัวก็สามารถหากินหญ้าได้ตามทุ่งนะครับ แม่วัวก็จะไม่โทรมเกินไปนะครับ แล้วก็เราก็ไม่ต้องให้อาหารกินมากเกินไปนะครับ ในช่วงเดือนธันวาคมไปจนถึงกุมภาพันธ์นี่นะครับ เนื่องจากว่าในท้องทุ่งเนี่ยนะครับยังมีหญ้าอยู่มากนะครับวัวก็จะได้กินหญ้าได้อย่างอิ่มมีพีมันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องให้อาหาร TMR นะครับ เราให้แค่อาหารข้นสำเร็จรูปลงไปนะครับ ก็เฉลี่ยประมาณตัวละครึ่งกิโลกรัมนะครับ แต่ว่าพอเข้าสู่เดือนมีนาคมเมษายนนะครับ ก็จะเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วนะครับ ฤดูร้อนนะครับ ซึ่งความชื้นในพื้นดินก็จะเหลือน้อยมากนะครับหญ้าก็จะเกิดใหม่ไม่ทันนะครับ ก็ทำให้วัวเนี่ยถึงแม้ว่าจะได้ปล่อยทุ่งนะครับ แต่ก็ไม่มีหญ้าให้วัวกินสักเท่าไหร่นะครับ วัวก็จะกินไม่ค่อยอิ่ม ดังนั้นเนี่ยช่วง 2 เดือนนี้นะครับ เดือนมีนาคมเนี่ยเราก็จะเริ่มกลับมาให้อาหาร TMR อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็ใช้แค่มื้อเดียวก็คือมื้อเย็นนะครับ แล้วก็พอถึงเดือนพฤษภาคมนะครับชาวบ้านก็จะเริ่มไถนากันหมดแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็จะต้องจำเป็นที่จะต้องขังคอกยืนโรงนะครับ เราก็จะกลับมาให้กินอาหาร TMR 2 มื้อเช้าเย็นอีกรอบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ